พอยัง พี่ดอนพอยัง พอยัง เจ็บ เจ็บ ดูดูดูตังตายแล้ว ตายยัง ตังตายยัง ตายแล้ว ตังตายแล้ว ตายแล้ว ตังตายแล้วนะ ดูดูดูเขาจะทีเผลอพี่เขานั่น นั่น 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 ตบป้าบ นั่นไง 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 นี่แน่ <laughs> ยอมที่ไหน ยอมที่ไหน ไปดีกว่า